ขับรถไฟฟ้าไปกาญจนบุรีมาดูกันว่าเสียเงินไปกี่บาทไปกลับนะ
ทริปนี้จะขับด้วย Tesla Model Y Juniper นะคะ ด้วยแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนไปก็มีสำรวจนะคะว่าในกาญจนบุรีเนี่ยมี Supercharge ที่ไหนบ้างก็คือมีที่โรบินสันกาญจนบุรีนะคะ
สรุป
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันรอดแล้วไปยาวๆเพลินๆ
นั่ง
สอง ชั่วโมงกว่าก็เจอป้ายกาญจนบุรีแล้วกับแบต เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จุดแรกที่เราจะไปแวะนะคะ ก็คือครัวอนงกาญจนบุรี อีก สี่สิบห้า นาทีก็จะถึงนะคะ มีแวะเข้าห้องน้ำหลายที่มากๆ แล้วเราก็ถึงร้านอาหารครัวอนงนะคะ ในแบต หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้ pet friendly ด้วยใครพาน้องหมาน้องแมวมานะคะ ก็แวะได้เลยจุดหมายต่อไปของเรานะคะ
และ
ก็คือบ้านไร่ชายทุ่ง จากครัวอนงไปบ้านไร่ชายทุ่งห่างกันชั่วโมงครึ่งเราก็ถึงในแบต
และ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
แบตห้ามหมดอะต้องคำนวณมาดีๆ คิดอยู่นะว่าถ้ากดแมพผิดอะชีวิตเปลี่ยนเด้อ
ที่นี่จะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเดินป่าด้วย นอนที่บ้านไร่ชายทุ่งหนึ่งคืนนะคะ แล้วอีกวันเนี่ยตื่นเช้าไปเดินป่าแล้วเราก็จะกลับกันแล้ว ถึงวันกลับนะคะกับแบต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจะไปชาร์จที่ Supercharge โรบินสันกาญจนบุรีนะคะ เขาคำนวณว่าถ้าเราถึงที่นู่นนะจะแบต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วพอขับมาถึงเนี่ยมันก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คือคำนวณเป๊ะมาก เราจะใช้ Supercharge ในการชาร์จนะคะ แล้วก็คำนวณมาแล้วว่า สามสิบ นาทีเท่านั้น แบตเราก็จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเราก็ขับตรงยาวๆกลับมาที่บ้านค่ะ เหลือแบต สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วทริปนี้ไปกาญจนบุรีนะคะ เราขับรวมทั้งหมดเนี่ยไป เจ็ดร้อยห้าสิบแปด กิโล แล้วก็กลับมาชาร์จที่บ้านให้เต็มร้อยเนี่ย คำนวณกับที่ไปชาร์จ Supercharge นะคะ เราจะเสียเงินทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ โอ้โห ราคาดีมาก สาวกรถไฟฟ้าเคยขับไปไกลที่สุดไปที่ไหนกันบ้างคะ ลองเม้นต์มาบอกหน่อย